แต่กูอะ
เอ้า ปวดหัวเลยเจอคนอย่างนี้ เฮ้ย
เดี๋ยว อะไรมานี่
ไปขอที่อื่นนะ ไอ้ผัวก็ตัวดี ตาไม่บอดเสือกให้เมียนำหน้า
อะไร
ฮะ ไปขอที่อื่น
ไปขอที่ไหนอ่ะ
หน้าบงหน้าโบสถ์ไปเลย
จะไปได้ยังไงก็ที่นี่มาประจ
ไป
ำมึงเป็นไรอ่ะ
มีที่ประจำด้วยแม่งเอ้ย
สีปากมึงไปไหนหมดอ่ะ
เรื่องนี้เราจะไม่ยุ่ง เฮ้ย นี่ นี่ใครอะ
เมีย
เป็นตาบอดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นมันตาบอด
ตาบอดสงสัยจังเลยอะ
ทำไม
บอดตาใสหรือบอดแบบตาแตกเลย
ก็บอดอ่ะคือตาบอดอ่ะ
ไหนดูดิ
ไหนให้เขาดูหน่อยพันอะไรให้เขาดูหน่อย
มันบอดยังไง
เออให้เขาดูหน่อย ไหนเรานึกนึกเออเนี่ยเออให้เขาดูหน่อย
มันบอดยังไงวะ
เออไหนเราเนื้อไหนเออใครได้รู้ ว่ามันบอดยังไงเออนี่ไงอ่ะลองลองดู
ไหนวะ ไหนวะ มองไม่เห็นน่ะ แม่งหลอกหลอกแกกูกูไม่ให้
ไม่ได้หลอกตาบอดจริง
ๆเมียตาบอดเหรอ
ๆเออตาบอด
โอ้ยน่าสงสารเนาะเนี่ย ตาบอดไปไหนก็มองไม่เห็นเวลาจะไปไหนก็ต้องคำคำเอาไม่งั้นก็มีมีคนนำไปใช่ไหมล่ะเออน่าสงสารเนี่ยตาบอดไม่เป็นไรเอาไว้ตาหน้าว่ากันใหม่
เออ
แล้วนี่เป็นไรเนี่ยแขนขาด
แขนมึงเป็นไรตาตาหน้าว่าไหมไม่ใช่ไพ่ ตาบอดจริง
หมูก็เลยพี่มึง ไปขอเยอะเลยนะ ข้างตรงข้างทางลงไปเลยหน้าโบสถ์ก็ได้คนใจบุญเยอะแยะ
ไปไป
ขอบคุณมากครับคุณพี่สอนหลักที่มีรางวัลน้ำใจมาให้
แม่เสียง
สามร้อยบาทด้วยกัน ขอให้กลับไปสามร้อยล้านเลยครับท่าน
มีปัญหากับโพรงจมูกไหม
หลายเสียงแท้ชีวิต
มันก็ติดตะไลแม็กกูจะแกะยังไงหมด
ไอ้สักกลิน
เนี่ยค่ะ
ไหนก็เล่าทหารที่เจ้ารับสมัครมา
ทหารใหม่สองนายอยู่ทางผ่านด้านซ้ายของพระองค์ท่านปานอนนเรศไหมค่ะ
จ่าสมศักดิ์ภักดี
โอ้โห
นี่เขาลูกศิษย์สมศักดิ์ภักดี
เขาคือ
สม
สมอะไรวะ
สมศักดิ์ สมศักดิ์ปากไม่ดี
ฮะ
เอ้า
มึงมาแค่เนี้ย
เชิญคนต่อไป
ชนะไปสี่แล้วไม่ได้แพ้แพ้เลย
รู้แล้ว
แพ้เลย
ลองฝีมือ
เหลือคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้ว
อยากจะแพ้เดี๋ยวแพ้เองไม่ต้องห่วง
ทาราระวังตัวนะเพื่อนนะ
สู้เขานะลูกพ่อ
เขาผู้นี้ฝึกมาดีครับ สูงและยาว
อะไรยาว
ตัว
เหลือคนเดียวเอง
เขาก็ดี กระโดดตีวอลเล่บ่อยครับ
สู้เขานะลูก พ่อกับแม่เชียร์อยู่
เฮ้ย เฮ้ยมาตบแพ้อย่างนั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยอดนะ
เฮ้ย
เอาละนี่ยอดเจ้ามาแล้วครับ
ไอ้ยอดเอาดิเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เมียเจ้าไปไหนแล้วตาบอดไปไหนไม่ต้องเมียเจ้าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงเฮ้ยเดี๋ยว เมียกูหาย
พง
โอ้ย
ผ่านจมูกไปแวบเดียวเลย
มันอะไร
ว้าไม่ทันเลย
มัน
องค์หญิงอยู่ไหน
โอ้โห
ออกมา
ของหญิงนิ้ว
อันนี้เพียค่ะ
องค์หญิงกลัวกลัวไฟเหรอ
มันอะไรมานี่
อย่าไปแกล้งเขาแกล้งเขา องค์หญิงมองเห็นจริงปะเนี่ย โอ้โหวิ่งจะก็จะหลวดเลย
นี่ขนาดมองไม่เห็นหายวิ่งไวมันเรือบืออีก
มานี่เร็ว มานี่มานี่
หรือเบื่ออีกแล้วเหรอ
พวกมึงไม่ทันหรอก
มานี่มานี่
งงงงไอ้นี่งงเรือบือคืออะไร
เฮ้ยใครตบกูเนี่ย
พวงจับไว้ดีไหมฮะ
ใครตบกูใครตบกู
กู
เอา
โอ้แว่นน่าดูเลย
กูใคร กูใครวะ
ก็เขาบอกฉันเองกับเท่าเจ้าค่ะ
มึงตบกูทำไมเนี่ยฮะ
ฮะ
มึงตบกูทำไม
เขาบอกแพ้แล้วอ่ะ
เอ้า
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้อง
แพ้แล้วมึงตบกูทำไมเล่า
เอ้าก็เดี๋ยวพระองค์บอกว่าไงถ้าเกิดใครแพ้โดนตบหน้า
ก็ใช่
ไอ้สักกลินแพ้ตบหน้า
ใช่
ไอ้ไอ้เสรีแพ้โดนตบหน้า
ก็จริง
ไอ้เไอ้ไอ้ไอ้นี่มันแพ้มันก็โดนตบหน้า
ใช่ มึงแพ้
ก็โดนตบเหมือนกัน ทีนี้ไอ้ทารามันชนะพระองค์หม่อมฉันรู้ว่ามันไม่กล้าตบพวกแน่หม่อมฉันเลยตบแทน
มึงรู้แล้วกูแพ้แล้วมึงจะตบกูได้ไงหรอถ้ามึงตบกูอย่างนี้แล้วฐานน้อยใหญ่ที่ไหนเขาจะนับหน้าถือตากูแล้วเอางี้ ไอ้ทาราฝีมือมันเก่งมากเลย มึงทำอะไรเนี่ย
เป็นท่าเขิน
ฟังก่อน ไอ้ทารามันฝีไม้ลายมือมันเก่งมากเก่งกว่ากูอีกเอางี้ กูจ้างมึงพันหนึ่ง
อืม
นะกูจ้างมึงพันหนึ่งให้มึงไปบอกไอ้ทาราว่ากูจ้างมันล้มมวยถ้ามันแพ้กูจะให้มันพันหนึ่ง
โอ้ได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 ้
เฮ้ยแต่ ห้ามมีพิรุธห้ามให้เรื่องนี้ให้ใครรู้นะ
ให้เนียนเนียน
เนียนห้ามบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้
เนียน ได้เลย
นี่ครับห้ามออกอาการมีพิรุธครับ นี่ครับทำแบบนี้โคตรมีพิรุธเลย
ยางรั่วเลยมึงต่อยางกู
ของเล่นเยอะจริงตัวนี้
เมื่อกี้นี้ กู เจ้าเขาบอกกูมาเขาบอกว่าเขาจะจ้างมึง
มีอะไร
ให้มึงแพ้เขา
จ้างให้แพ้
ถ้าเกิดมึงแพ้เขาเนี่ยเดี๋ยวเขาให้มึงห้าร้อย
ได้ ตกลง
ฮะดีมากเลยเพื่อน
เฮ้ยยังไงยังไงยังไงยัง
มันบอกว่าสองพันได้ไหม เนี่ยทำใจลำบากเหมือนกันจะมาบอกเนี่ยฮะ
สองพันมันมากเกินไป
ฮะ
พันเดียวก็พอแล้วนี่ได้รางวัลแค่พันห้าเอง
ไม่พออะไรเรา
สองพันมันมากเกินไปพันเดียวก็พอ
ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันอะไรนักหนาแล้วพันเดียวก็พอนะ
ไม่ได้อยากจะแพ้มันหรือไงล่ะฮะ
เอาเอาสองพันก็สองพันแต่แต่ห้ามออกอาการให้มีพิรุธใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
เนียนอยู่แล้วไม่เคยพลาด เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นสามร้อยได้ไหม บอกช่วงนี้ช็อตเหลือเกินเดี๋ยวก็ต้องส่งค่าบ้านอีกอะไรอีก กูก็ทำใจลำบาก
ได้ได้ได้ตกลง
มึงก็เพื่อนกูเขาก็เป็นเจ้า
เออไม่มีปัญหา
ทำใจบากเหลือเกิน
สามร้อยก็สามร้อย
สามร้อยนะแม่ใจมึงหล่อจริงๆเลยว่าเพื่อนกูชอบมึง
เฮ้ย ยังไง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 
สามพันได้ไหมครับ
สามพันมันมากเกินไป
ขาดตัวแล้วเนี่ยขาดตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยสองพันก็พอแล้วมันมากเกินไปนะ
ไปแล้วนะ
สามพันมันมากเกินไปสองพันก็พอ ไม่เอาแล้วมันก็มันมากเกินไป
ยอมแพ้มันอีก
เฮ้ยไม่ไม่ยอมแพ้ไม่ได้ สามพันก็สามพันนะ ไม่มีพิรุธนะ
เอาผมอะไร เจ้าไปได้ไหมล่ะ เดี๋ยวให้มึงเป็นแม่ทัพเลย
อ๋อก็คือไม่ได้ตังค์
เออ
อ๋อได้ ไม่ดี
โอเคตกลงแม่ใจมึงมันดีจริงๆ
ตกใจ
ยังไงเขาบอกเนี่ย
ฮะ
ยังไง
ได้เลยไปแล้วค่ะแต่สัญญากันก่อน
มา
ถ้าเกิดว่ามันแพ้ได้อย่าไปตบหน้ามันนะ
รู้นะ
ขออย่างเดียวเลย
เออ
อย่าไปตบหน้ามัน
ขอบใจมาก
และแล้วก็ถึงเวลาการแก้ตัว
เราสู้มันได้ไหมเนี่ยให้พ่อเองไหมลูก
แม่ได้ไว้ค่ะ นี่จะด่าว่าอะไรเนี่ย
พระองค์ท่านจับพระเมสีเอาให้ดีกว่าไม่ใช่ค่ะ
ต้องห่วงเอาไว้
เป็นการแก้ตัว
เขา ลูกลูกเราสู้ใหม่แล้ว สู้เขาลูกเอาให้ชนะ
การสู้ครับเมื่อกี้นี้ไม่เป็นเอกฉันท์จึงมีการแก้มือกันอีกทีหนึ่ง อ้าวมาแล้วเป็นฝ่ายแพ้ครับท่านผู้ชมไอ้จะทำอะไร
ขอบใจ
ไอ้ยศแล้ว
รอดเจ้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว
อยู่ไม่ได้นะ
เอาเอาเอาไอ้โยนไปไหนเฮ้ย ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้นี่นี่
องค์หญิงอยู่ไหมเออกูฟ้าไว้แล้ว
ล่วงไปอีกแล้ว
จะจะวิ่งอีกแล้ว
ขอได้ช้า
ไม่ต้องวิ่งแล้ว
ไหวหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ไหว ดูแลทำอะไร
นั่งนั่งนะ
กลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ตบทองหยอดเป็นขนมเปียกปูนเลย
ไอ้ยอดนะไปไหนวะเนี่ย ไอ้นี่ตกเจ้าไม่ดูเลย
เฮ้ยมึงสั่งอาหารจับมาเลยมันกล้าตบหน้าลูกได้ไง
ลุกขึ้นก่อนเนี่ยค่ะ เอา เอาเออ แล้วรองเท้ามึงคนละข้างกันนะเนี่ย มึงใส่ยังไงวะ
อ้าวเฮ้ยมึงจะไปไหนน่ะ
ไอ้ใครตบกูเนี่ยมึงตบกู
ก็หม่อมไม่ได้ทำพะยะค่ะ
ไม่ต้องวิ่งแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่มีแค่สี่คน เฮ้ยใครตบกู ใครตบกู
กู
เฮ้ยกูใครอ่ะ ไอ้ยอดนะ
ฮะ
มึงลงแบงล่างทำไมขึ้นมาข้างบน
ไม่ขึ้นไม่ไป
ลงแบงล่างทำไมไม่เกี่ยวกับคนดูเขาลงมาข้างบนขึ้นมาข้างบน ขึ้นมา
ตบหน้าจังมันอยู่ได้ไง
ขึ้นมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
ไม่ไป
ไม่มาได้ไงเรามา
ไปไหนไม่ได้
ทำไม
แม่ยังล็อกไว้แล้วเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน
ไม่ไป
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ไป
เอ้ยขึ้นมาก่อน
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
งั้นกูไป
โอ้
มาเร็วๆเลย
เรื่องค่าตัวนี่เรื่องใหญ่เลยครับ
ไอ้นี่แต่เรื่องค่าตัวไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยแม่ขอโทษครับขอโทษแม่ แม่ขอโทษจริงขอโทษจริงขอโทษจริงเลย
เอามึงเดินเหยียบมือเฮ้ยน่ะ
เฮ้ยปากกูตดใส่เขา
ไอ้เจ๊หาย
ไอ้ขวานเลย
ไม่เอง
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้สกปรก
กูถึงว่าไอ้ยาคนนั้นนั่งหลับตาปีเลย
โอ้ยมันเครียดเก่งนะ
อ๋อเข้าตา มึงนี่ นั่งขมคอแล้วเนี่ยวันนั้นน่ะ
มึงมึงตบกูทำไมเนี่ยฮะ
ฮะ
มึงตบกูทำไมเนี่ยฮะ
ฮะ
มึงตบกูทำไม
ก็โมแพ้อะ
กูแพ้แล้วมึงตบกูทำไมเล่า
อะไร
มึงตบกูทำไมเล่าเมื่อกี้
ก็พงแพ้ไง
ก็ใช่กูชนะมันกูชนะมัน
เอออะไรนะแล้วพงบอกว่าจะไม่ตบหน้ามันไง
เออ จะตบมันได้ไงแล้วกูจะเข้าไปประคองมันเฉยๆเออไม่รู้ยังไงเนี่ย
เข้าไปประคองมันอ่ะ
เออมึงตบกูมึงก็ผิดดิ
หมอฉันผิดเอง
ใช่
ได้งั้นเจ้ากัน
โอเค
เออ พูดกับหมอฉันนะพูดได้แต่ว่าเวลาพูดกับผลไม้ของฉันเนี่ยต้องพูดอีกภาษาหนึ่ง
ทำไม
แต่ what is your name what is I name อะไรอย่างเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็นฝรั่ง
กูจะแล้วเอาอะไรมาเล่น
โอ้ยใช้ได้นะ
รองเท้ามีมีไหมรองเท้ารองเท้า
เดี๋ยวดิเบลเอาดิเอาดิ
เอ้าสบายเลยมาน่ะ
อะไร
อะไร
กูจะไปร้องเพลง
มึงจะไปร้องเพลงร้องไง
ร้องเพลงกับเป้อารักษ์
ไหนเป้ละ
นี่ไงมึงเห็นไงกูสะพายเป้มาเนี่ย
ไปไปไป
ถึงว่าเรียกให้มันเล่น
ไปเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
แม่น้องเต๋ายังขาดคู่อยู่นะครับ ดูสิที่มีอยู่นะมันก็ไม่ใช่
เอ้ามึงอย่าไปยากเลยมึงก็เรียกมันดิ
ทำไมอ่ะ
มันมีหู
ถ้ามันอยากให้เราไปหามันแล้วเดี๋ยวมันก็เรียกเราเองแหละ
เอาทำไมอีกอะ
มันมีปาก
เอาเฮ้ย มึงไม่มีอะไรเล่นกับเขาไหมน่ะ เฮ้ยนั่งเงียบเลย